รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นาฬิกาหมุนมาช่วงเวลาค้นหาเรื่องราวไปเที่ยวไปกินไปช้อปปิ้งดูหมอไม่รีรอพาเข้าครัวชวนชิม นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนู อร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้แล้วมาดูแลสุขภาพกายใจ Happy Life กับคุณรี
สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาแล้วนะคะ Happy Life กับคุณรีดนะคะ เราก็จะมาในทุกๆช่วงนะคะ แยกแตกต่างกันไป เราเริ่มกันตั้งแต่ช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศี วันนี้ถึงนักษัตรของผู้ที่เกิดปีมะแม่กับปีมะเมีย ช่วงอร่อยอร่อยอร่อยวันนี้ยำรวมมิตรทะเลกระชายทอดกรอบ มาถึงช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพค่ะ วันนี้เราจะได้รู้จักการแพทย์แบบผสมผสานจากนายแพทย์อดิศรภัทราดุล ซึ่งท่านเป็น CEO ของ Happy Long Life Center Happy Trip Happy Time ไปเลย เราไปชมเพราะว่าหลีไปมาแล้ว ต้องนำภาพนี้กลับมาฝาก และสุดท้ายค่ะ ทางปภ.ฝากมา ขอเตือนอุบัติภัยที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงงานเลี้ยงรื่นเริงของช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ เดี๋ยวไปพบกันในทุกๆช่วงค่ะ
ช่วง Lucky Meal สนับสนุนโดยบัค1113
ปี 2556 ของผู้ที่เกิดปีมะแม่กับปีมะเมียจะเป็นอย่างไร อาจารย์ภานุวัฒน์รอคอยอยู่ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของจังหวะการเดินชีวิตของคนที่เกิดปีนักษัตริย์มะเมียและมะแม่นะครับ เห็นว่าในปี 2555 เนี่ยเป็นปีกลางๆกับชาวปีมะเมียทำอะไรมักจะสำเร็จหรือได้ดั่งใจเป็นส่วนใหญ่ แต่ปี 2556 จะเป็นปีที่น่าเป็นห่วงของชาวปีมะเมียนะครับ เพราะว่าในหลักโหราศาสตร์จีนถือว่าเป็นปีมะเสงซึ่งก็เรียกว่าปีงูพันขาม้าพลวันพลเก จะเจอแต่เรื่องที่ส่งผลให้เกิดความยุ่งวุ่นวายในเรื่องของการดำเนินงานดำเนินธุรกิจ การเงินก็จะเริ่มมีอุปสรรคมีปัญหาที่สำคัญที่สุดคือเรื่องชีวิตรักนะครับ เพราะว่า เรื่องงูพันขาม้าจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาวุ่นวายในวงจรชีวิต โดยเฉพาะคุณหนุ่มๆรอบอายุ 36 นะครับ แล้วก็อายุ ผู้หญิง 48 ถึงแม้อายุดูแล้วจะสูงนิดนึงแต่ว่าคนปีมะเมียมักจะมีความสง่างามมักจะสวยฉะนั้นชีวิตรักเป็นปีที่น่าห่วงที่สุดในปี 2556 สำหรับปีมะเมีย อย่างอื่นก็ถือว่าไปได้ดีนะครับ และปีมะแม่เนี่ยเราจะเห็นว่าในปี 2555 เป็นปีที่ไม่ขึ้นกับดวงชะตา พอก้าวสู่ปี 2556 จะเป็นปีที่ถือว่าเป็นปีกลางๆก็ถือว่าทุกอย่างจะมีความราบรื่นปลอดโปร่งขึ้น และที่สำคัญนะครับปีมะแม่จะไปโดดเด่นดวงดีโด่งดังในปี 2557 ซึ่งถือว่าเป็นปีเกื้อหนุน ฉะนั้นก็ดีใจด้วยนะครับที่ผ่านปีที่กำลังจะ สุดโหดผ่านแล้วนะครับก็คือปีมะโรงที่ไม่เกื้อหนุนปีมะแม่ ส่วนเรื่องของดวงชะตานะครับถ้าทุกท่านอยากจะรู้จังหวะก้าวเดินชีวิตที่ละเอียดมากขึ้น ขอให้ติดตามหนังสือเล่มนี้นะครับหนังสือเข็มทิศชีวิตที่จะบอกทางเดินชีวิตในข้างหน้าว่าชีวิตเราจะเจออะไรในแต่ละช่วงเดือนแต่ละวันเวลานะครับ หนังสือเล่มนี้จะเป็นเล่มแรกของโลกนะครับและก็ของประเทศไทยที่จะมีการนำเอาดวงชะตามาคำนวณแล้วก็จะดูตามหลังโงเ่เฮงจุดการเดินอายุบนใบหน้าว่าดีหรือไม่ดีแล้วมาประกอบกับเรื่องของการพยากรณ์ในแต่ละเดือนว่าจะมีอะไรไหมแล้วก็กล้าพูดว่าเป็นหนังสือเล่มที่มีประโยชน์กับทุกท่านที่สามารถนำไปใช้เป็นไกด์ไลน์ของชีวิต ถ้าสนใจนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ 02 642 3811 02 642 3811 หรือทางเว็บไซต์ horoworld.com ครับ
Happy Life กับคุณ
อุ้ยสมัครบัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์ดีกว่าครับ อุ่นใจกับความคุ้มครองชีวิตจากอุบัติเหตุสูงสุด 500,000 บาท ไร้กังวลกับค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุสูงสุด 20,000 บาทต่อครั้ง บัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์ของธนาคารออมสินที่มาพร้อมสิทธิประโยชน์เหนือระดับ
ลุ้นโชคป้ายแดงกับกะทิอร่อยดี ทุกสัปดาห์แจกทองคำมูลค่า 10,000 บาท ทุกสิ้นเดือนแจกรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่รางวัลใหญ่แจกรถยนต์นิสสันมาร์ช1คันรวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท ตัดชิ้นส่วนด้านภาษาไทยของกล่อง UHT หรือถุงพาสเจอร์ไลซ์ของกะทิอร่อยดี ขนาดใดก็ได้เขียนชื่อที่อยู่ ส่งมาที่ตู้บน1บนสคลองจันทน์บางกะปิ กรุงเทพ 10240 รีบส่งด่วน วันนี้ถึง 10 มกราคม 2556
ย่างย่างทอดทอด
ทอดย่างย่าง
อร่อยทุกอย่างด้วยน้ จิ้มไก่ตราแม่เพิ่มรสชาติอาหารให้อร่อยด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม
แม่แม่บิทาเก้นไลท์ขวดเนี้ยมีน้ำตาลแค่ 2%เองนะ ใช่เลย มีส่วนช่วยในการขับถ่ายด้วย
แล้วอย่างเนี้ยใช่เลยหรือเปล่าล่ะ
ใช่เลย
บีทาเก้นไลท์ความอร่อยที่มาพร้อมกับสูตรน้ำตาลน้อยกว่าแค่ 2% อร่อยทุกวันมั่นใจบีทาเก้น
ช่วงอร่อยร้อยอร่อยกับครัวคุณหรีดสนับสนุนโดย หัวกะทิ100%ตาอร่อยดี เส้นหมี่อบแห้งไวๆ
อร่อยอร่อยอร่อยวันนี้ค่ะเป็นเมนูสุดแซ่บ คุณค่าทางโภชนาการเพียบนั่นคือวันนี้ค่ะยำรวมมิตรทะเล กระชายทอด แน่นอนค่ะวันนี้นะคะชื่อเมนูของเรายำรวมมิตรทะเลกระชายทอดดังนั้นพระเอกนางเอกชัดเจนค่ะพระเอกก็เป็นประเภทพวกของทะเลทั้งสิ้น นางเอกของเราก็คือกระชาย แล้วก็นำมาซอยให้เป็นฝอยเล็ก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 แบบนี้เลย เสร็จแล้วมาคลุกในแป้งกรอบธรรมดา แต่แป้งกรอบที่จะให้กรอบแบบดูเบาบางก็ต้องใช้ น้ำโซดา ไม่ใช่น้ำเย็นนี่เป็นโซดานะคะเอาละค่ะ ใส่น้ำโซดานี่ลงไปเห็นไหมจะสังเกตมันฟูฟ้า เสร็จแล้วนำกระชายเนี่ยลงนี่ เพราะเดี๋ยวเราจะได้นำกระชายลงไปทอด ตอนนี้เรามาลวกอาหารทะเลกันก่อน น้ำเดือดแล้วนี่ ใส่ลงไปเลยตะไคร้ ข่า เดี๋ยวเวลาลวกทะเลมันก็จะได้หอมหอม เติมเกลือเสริมไอโอดีนของง่วนสุนพริกไทยตรามือที่หนึ่ง ทำการลวกเลยค่ะ หอยเชลล์ หอยแมงภู่ กุ้งนี่ลงไปเลยพร้อมเสร็จสับ มาเตรียมวางไว้ตรงนี้ ตอนนี้เรามาทอดกระชายกัน เพราะเจ้าประโยชน์ของกระชายนะคะหนึ่งทำให้การขับลมดีสองแก้ท้องอืดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งแก้โรคในช่องปากเป็นยาอายุวัฒนะ เอาละเดี๋ยวเราจะเตรียมนำกระชายขึ้นละ พักไว้ค่ะ เรามาเตรียมน้ำยำกัน น้ำยำประกอบด้วยนี่ค่ะน้ำเชื่อม น้ำมะนาว อันนี้ของแท้แน่นอนนะคะ น้ำปลา โอเคหอมแดงนะคะเราก็ไม่ต้องซอยเองแล้วไม่งั้นน้ำหูน้ำตาไหล นี่ค่ะกดลงไปได้เลย ทุกอย่างมันซอยเสร็จให้เราเสร็จหมด นี่เลย ออกมาเป็นอย่างนี้เลยพริกขี้หนูลงต่อตรงนี้เลยนะคะ คนให้เข้ากัน นำทั้งหมดเนี่ยค่ะมานี่ วิธีทานของเรา กระชายรองล่างก่อน กระชายทอดนี่เลยค่ะเพราะเราทอดมาเรียบร้อยแล้ว แต่งหน้าเลยกระชายทอด ตอนนี้ค่ะนายแพทย์อดิศร ภัทราดุลซึ่งท่านเป็น CEO ของศูนย์ Happy Long Life Center ที่โรงพยาบาลบางประกอบ 9 International รอคอยพวกเราอยู่ที่นั่นค่ะ
ช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบางปะกอก 9 International
ใน2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเราได้พูดคุยกันถึงเรื่องศูนย์อายุยืนเปี่ยมสุขหรือเรียกว่า Happy Long Life Center วันนี้ค่ะรีดอยู่กับศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศร ภัทราดุลซึ่งท่านเป็นประธานฝ่ายการแพทย์ ในเครือโรงพยาบาลบางประกอบเดี๋ยวลองถามท่านว่ามีวิธีบำบัดอื่นอีกไหมที่เหมาะสมกับการแพทย์แบบผสมผสานค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนคงรู้นะครับว่าอายุ 35 เป็นต้นไปเนี่ยเราเริ่มมีการเสื่อมของร่างกายมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ศูนย์อายุยืนเปี่ยมสุขของเราเนี่ยนะครับก็จะมีการเริ่มตั้งแต่ 1 เช็คสุขภาพทั่วไป
ค่ะ
นะครับไม่ใช่เช็คสุขภาพเช่นวัดความดันไม่ใช่นะครับก็คือมีการตรวจระดับฮอร์โมนในร่างกายนะครับ
ค่ะค่ะ อ๋อ
ตรวจระดับของฮอร์โมนสำคัญสำคัญเช่น growth hormone หรือฮอร์โมนไทรอยด์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อมีการตรวจแล้วเนี่ยมันก็มีการดูแลเพิ่มเติมนะครับเมื่อ
ค่ะ
คนไข้คนไหนที่ขาดฮอร์โมนเราก็จะมีเรื่องของ hormone therapy นะครับเรามีทั้งฮอร์โมนมีทั้งวิตามินนะครับมีทั้งเกลือแร่ต่างๆซึ่งพวกนี้เป็นชีวภาพทั้งนั้นนะครับให้มันเหมือนลักษณะว่าเมื่อร่างกายขาดผลิตน้อยเราก็เสริมสร้างเพิ่มเติมให้คนไข้
อืม ค่ะ อืม ซึ่งจะต้องมีการตรวจตลอด
ใช่ครับต้องตรวจก่อนครับ
อ๋อค่ะเอาละนั่นคือการให้ฮอร์โมนให้วิตามินแล้วมีอะไรคะคุณหมอ
นะครับ ครับ อีกอันหนึ่งที่ร่างกายเราเหลือค้างอยู่ซึ่งเราเรียกว่าอนุมูลอิสระ นะครับเมื่อคนเราถ่ายน้อยหรือกินอาหารไม่ถูกหลักหรือนอนหลับไม่พอเพียงก็จะมีอนุมูลอิสระในร่างกายมากขึ้น
เรื่องนี้ได้ยินบ่อยมาก คือมีพิษในร่างกายพูดง่ายๆค่ะ
นะใช่ครับถูกต้องครับเราก็มีการขจัด
ค่ะ
สารอนุมูลอิสระมีหลายหลายวิธีครับอันที่หนึ่งก็คือเช่นให้ทางเส้นเลือดนะครับซึ่งเราเรียกว่า
ด้วยวิธี อ๋อ
chelation นะครับก็คือให้ยาเข้าไปแล้วก็ขับของเสียออกมา
อืม ยากไหมคุณหมอ
ไม่ยากครับเพราะว่าคนไข้มาใช้เวลาประมาณชั่วโมงเดียวนอนพักเฉยๆแล้วก็เสร็จแล้วกลับบ้านได้
อ๋อ แล้ว
นะครับ
ขั้นตอนวิธีการมันออกยังไงล่ะคะ
ก็มีคือสารพวกนี้เนี่ยเมื่อเราฉีดเข้าไปในเส้นเลือดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ร่างกายก็จะ ขับออกทางปัสสาวะบ้างอุจจาระบ้าง
อ๋อ
นะครับ ต่อไปก็จะมีเรื่องของดีท็อก นะครับเป็นเครื่องมือที่เกิดที่ทำขึ้นมาโดยเฉพาะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรามีเรื่องของศาสตร์ใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับในการสร้างพลังงาน
ค่ะ ค่ะ
สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับเช่นการใช้เลเซอร์เป็นต้นนะครับที่สามารถทำให้ร่างกายมีพลังงานมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถรักษาเรื่องปวด
ค่ะ
โดยแทนการฝังเข็มได้
อืม
นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของการใช้พวกสเต็มเซลล์เข้ามาช่วยในการที่เสริมสร้างสิ่งที่สึกหรอไปของร่างกายสเต็มเซลล์ที่เรามาใช้ก็จะเป็นสเต็มเซลล์ของตัวคนไข้เอง
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งเราเรียกว่า adipose stem cell
ค่ะ
เป็นต้น นะครับ
อ๋อค่ะ
Happy Life กับคุณ
ใส่ใจ ใส่ความรักลงไปให้กันและกัน
เพราะใส่ใจเราจึงเลือกที่จะหมักด้วยวิธีธรรมชาติ เพื่อให้คุณมั่นใจในซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์
ใส่ใจคนที่คุณรักตลอดไป
ย่างย่างทอดทอด ทอดย่างย่าง อร่อยทุกอย่างด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่ เพิ่มรสชาติอาหารให้อร่อยด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม
ครัวง่วนสุนประชันเมนูส้มตำเชฟตีใส่เครื่องส้มตำลงในครกเชฟผูใส่ผงปรุงรสส้มตำไทยพร้อมน้ำแล้วแค่เขย่าเชฟตีตำแหลกครกแหกแน่ครับเชฟผูทำเสร็จแล้วครับอร่อยได้ไม่ง้อครกผงปรุงรสส้มตำไทยและอีกหลากหลายตรามือที่หนึ่ง
The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now.
ความหรูหราเหนือระดับ ผสานดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ เปลี่ยนทุกสัมผัสให้เป็นความเร้าใจ
I'm glad you came.
ด้วยสองภาพลักษณ์แห่งยนตรกรรมสปอร์ตเหนือระดับ สัมผัส Camry Extremo ใหม่ได้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
You came.
โฮโรเวอร์โรงเรียนโลกโหราศาสตร์ครบวงจร มั่นใจได้กับนักพยากรณ์ผู้มีความรู้พร้อมหลักสูตรการสอนที่อัดแน่นไปด้วยเนื้อหาทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ โทรมาตอนนี้พิเศษเฉพาะ 30 ท่านแรก 2,900 บาท
โค้งสุดท้ายจับรางวัลใหญ่ ใครจะเป็นเจ้าของทองคำมูลค่า 1 ล้านบาท และ iPhone 5 อีก 100 เครื่อง ลุ้นรหัสรวยเปี้ยงอิชิตัน 60 วัน 60 ล้าน รีบส่งด่วนเลยนะคะ คุณก็มีสิทธิ์เป็นผู้โชคดีคนต่อไป หมดเขต 26 ธันวาคมนี้
เราเรียนรู้เรื่องเก่าบ้าง ใหม่บ้าง ก็ตอนกินข้าว นัดครั้งแรกก็กินข้าว งอนทีไรก็อดข้าว ใต้ไข่มีกะเพราใต้กะเพรามีข้าว ละครทุกตอนมีฉากกินข้าว เรารู้ว่าใครรักเราก็ตอนกินข้าว เรากินข้าวกันทุกวัน ข้าวต้องสายพันธุ์ดี ปลูกดี ผลิตดี ข้าวพันธุ์ดี ข้าวไทยสายพันธุ์ดี
ช่วง Happy Trip Happy Time สนับสนุนโดย b t a g e n Light
ลีดพอดีไปที่อัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ไปปั๊บต้องขอบอกเลยว่าเรามีเรื่องราวต่างๆที่จะกลับมาเก็บมาฝากให้กับแฟนๆรายการ วันนี้เรามาย้อนอดีตกันหน่อยนะคะละครโกโบริกับอังสุมาลินใต้ต้นลำพูปัจจุบันนะที่บางลำพูนะไม่เหลือแล้วนะคะต้นลำพูและณที่นี่เป็นต้นลำพูถึง1 2 3 4 ต้นและเป็นที่อยู่อาศัยของหิ่งห้อยเป็นอีกหนึ่งแหล่งสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาดูการอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะวันนี้เดี๋ยวหลีจะล่องเรือค่ะล่องเรือแม่น้ำแม่กลองเราจะมีการนวด massage on boat ค่ะหรือ massage on cruise ค่ะ มันเป็นอะไรที่สุขสดชื่นจริงๆเลยนะคะผู้ที่เป็นคนคิดค้นกิจกรรมบนเรือแบบนี้สำหรับนักท่องเที่ยวเลยค่ะและท่านนั้นก็คือร้อยโทพัชโรดม อุ่นสุวรรณนะคะซึ่งเป็นผู้จัดการอุทยานร2อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามสวัสดีค่ะคุณชายค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณฤทธิ์ครับ
คิดได้ยังไงถึงมีการนวดบนเรือคะเนี่ย
ครับก็สืบเนื่องจากตั้งแต่เราเริ่มมีตลาดน้ำที่อัมพวานะครับตั้งแต่ปี
ค่ะ
47 เนี่ยในช่วงแรกๆเราก็มีแต่แม่ค้ามาขายของในเรือนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถัดมาก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวมาดูหิ่งห้อย
อืม
นะครับพอดีกับรู้จักกับผู้ประกอบการรายนี้นะครับซึ่งเขาทำให้บริการ นวดอยู่ก็เลยคุยกับเขาว่าเป็นไปได้ไหมถ้าเขาจะจัดเป็นนวดบนเรือ
อ๋อ
นะครับซึ่งทางผู้ประกอบการเองเขาก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าอย่างกลางวันเราก็นวดไประหว่างทางแล้วอาจจะไปแวะที่วัดขึ้นไปไหว้พระนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ อืมอืม
หรือตอนถ้ามาตอนเย็นหรือตอนกลางคืนก็
ค่ะ
ดูหิ่งห้อยก็ประมาณ15นาทีแต่จะนั่งเรือสัก30นาที
อืม ค่ะค่ะ
นะครับก็ได้นวด
ต้องขอยอมรับเลยว่าที่นี่นะมาแล้วหนึ่งสบายสูดอากาศดีๆนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นแบบวิถีธรรมชาตินะคะราคาก็เป็นราคาปกติ
ครับ ราคาถ้านวดบนเรือนะครับก็ท่านละ350 บาท
ต่อ45 นาที
ครับแล้วก็
ซึ่งรวมค่าเรือด้วย
รวมค่าเรือด้วยแล้วก็มีอาหารว่างนะครับ
โอ้โอเคเลย มีอาหารว่างอีกโอเคเลยค่ะสุดยอดค่ะ
ครับ ครับ แต่ถ้าจะเหมาลำก็ 3,000 3,500 ครับ 3,500 จะสะดวก
เหมาลำ 3,500 นี่เหมาลำได้เลย 3,500 คุ้มมากค่ะ
ได้ครับ ครับ
ต้องขอขอบคุณมากนะคะคุณชายค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะได้ไปชิมอาหารสุดยอดฝีมือของคุณแม่มนทาสุดประเสริฐริมแม่น้ำแม่กลอง
ครับ
เราเข้ามาถึงครัวของคุณแม่มนทาสุดประเสริฐแล้วคุณแม่ขาสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะไม่ได้พบกัน นับตั้งแต่ประมาณ3 เดือนที่ผ่านมา
ค่ะสบายดีค่ะ
วันนี้เมนูอะไรจ๊ะ
จะทำต้มยำหัวปีค่ะ
ต้มยำหัวปลีแล้วตอนนี้คุณแม่กำลังกวนอะไรอยู่
กะทิค่ะ
กะทิอ่ะมาหลีช่วยกวนอ่ะคุณแม่ทำอะไรบ้างหลีขออนุญาตวันนี้เป็นผู้ช่วย
เอา น้ำ
ปกติหัวปลีทำยากนะเพราะมันฝาด
ค่ะ มัน
ทำไมถึงต้มยำหัวปลี
เราต้องใช้หัวปีใหม่ๆค่ะ
แต่ว่าพอผ่าลงไปมันก็มียางแล้วคุณแม่
อันนี้เราต้องแช่น้ำค่ะน้ำมะนาวค่ะ
ถ้าหัวปลีจะไม่ให้มันดำต้องแช่น้ำมะนาวหรือส้มมะขาม
ใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลาหน่อยนึง คุณแม่ขาเดือดแล้ว
เดี๋ยวค่ะ
ในนี้มีตะคงตะไคร้อยู่แล้วนะคะนี่ เลย ปึ๊บ ลงเลย
ต้องแรงถ้าไม่แรงเนี่ยมันจะลงไปแช่ดำแบบนี้
ต้องไฟอย่างรุนแรงมิฉะนั้นหัวปลีจะดำกุ้งแม่น้ำเพราะว่าเราอยู่นี่แม่น้ำแม่กลองจะเป็นกุ้งทะเลน่ะไม่อร่อยใบมะกรูด ใส่หัวกะทิหน่อยนึงเราได้รสเค็มรสหวานของกะทินะคะแล้วก็ความหอมของกุ้งความกลมกล่อมของหัวปลีเดี๋ยวจะมาปรุงรสกันตรงนี้มะนาวกับพริกค่ะเพราะถ้าใส่ไปตรงนั้นอาจจะขมได้ โอ้แล้วนี่ใบอะไรฮะ
กะเพราค่ะกะเพรานี่
กะเพราใส่หัวปลีด้วยเหรอ
ค่ะจะอร่อยมากเลย
โอ้โห
ถ้าไม่พอดีก็
งานนี้ สุดยอดอ่ะ อร่อย อร่อยมาก แซ่บ ครบสมบูรณ์แบบ Happy Trip Happy Time ฝากให้กับแฟนๆรายการนะคะขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ
เกร็ดความรู้สู้ภัยพิบัติกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เนื่องจากใกล้เทศกาลรื่นเริงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทางปภ.นะคะก็ขอฝากบอกให้เตือนกับแฟนๆรายการในเรื่องของการคุมเข้มลดอุบัติเหตุทางถนนและลดอุบัติภัยในเทศกาลรื่นเริง ข้อแรกเลยค่ะ แน่นอนทุกท่านก็จะต้องออกเดินทางเพื่อที่จะไปเฉลิมฉลองการส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่ จึงมีการใช้รถใช้ถนนมีความเสี่ยงสูงมากรวมถึงการละเล่นดอกไม้ไฟจุดพลุต่างๆอันนี้เราต้องระวังนะคะ ข้อ 2 ท่านนายกยิ่งลักษณ์ฝากทางปภ.บอกให้เน้นย้ำให้กับประชาชนให้เข้มงวดให้ประชาชนนั้นร่วมมือกันสร้างความปลอดภัยในช่วงปีใหม่ ข้อ 3 ค่ะ ทางปภ.ได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการ จัดตั้งจุดตรวจพฤติกรรมเสี่ยง ควบคุมจำกัดความเร็ว และเรื่องการดื่มสุราต้องงดนะคะ เวลาขับรถอย่าดื่ม เพราะนอกจากท่านแล้วที่จะเกิดอุบัติเหตุ ท่านจะทำให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับความเสียหายไปด้วยนะ ซึ่งไม่ดี และข้อที่ 4 ค่ะ ทางปภ.ได้จัดชุดเคลื่อนที่เร็ว และวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมเลย พร้อมในการที่จะรับมือเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยทันทีที่เกิดเหตุ และทางปภ.ขอฝากเรียนมาว่า ให้พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกๆท่านมีความสุขและปราศจากความทุกข์ทั้งหมด สิ่งที่สำคัญที่สุดขอให้มีความสุขด้วยความปลอดภัยค่ะ และวันนี้เวลาของหรีดก็หมดลง ต้องขอกราบสวัสดีไปก่อนสัปดาห์หน้า 8:35 น. Happy Life กับคุณหรีดก็จะกลับมาพบกับแฟนๆรายการใหม่ สวัสดีค่ะ
นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนู อร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้แล้วมาดูแลสุขภาพกายใจ Happy Life กับคุณรี